โอ้ยยังว่าหมกดนยังมาเห็นครับ เพิ่งจะมาเห็น อันนี้เป็นเห็ดนางแหล่ครับ เพิ่งจะเห็นเห็ดนางแหล่ดอกหนึ่งครับ ดอกเดียวโครอครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้มาเห็นเห็ดละโงกครับเป็นเห็ดละโงกเหลืองครับ นี่ครับเป็นละโงกเหลืองเพิ่นบานนะครับ เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็เวลาที่ผมมาหานี่ครับก็ เป็นยามแลงแล้วครับพี่น้อง เป็นตอนเย็นๆแล้วครับ นี่ครับเป็นบ่ายสามโมงแลงแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาพออีกครับนี่ครับยางมาเรื่อยๆก็มาเห็นครับ นี่ครับมาเห็น เห็ดละโงกครับเป็นเห็ดละโงก เป็นเห็ดละโงกเหลืองครับ นี่ครับดอกดอกตูมเพิ่นครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงสามโมงห้าสิบนาทีครับพี่น้อง ก็จะสี่โมงแลงแล้วครับ เพราะว่าช่วงผมมานี่ก็ มายามมื้อแลงครับมายามบ่ายบ่ายครับ นี่ครับเพราะว่าผม มาก็ นอนว่าเห็นเพิ่นครับเห็นเพิ่นมาหาครับเพิ่นลงเฟซ เพิ่นได้หลายครับผู้ลางคนมาสองสามรอบครับพี่น้อง นี่ครับ ผมก็เพิ่งมาเทื่อแรกครับ ก็จะเบิ่งน้ำกันครับว่าจะได้แกงบ่ครับมื้อนี้ครับ นี่ครับมาตอนค่ำๆครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดครับน่าจะเป็นเห็ดไอ น่าจะเป็นเห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นเห็ดไข่ น่าจะเป็นเห็ดไข่ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งทางข้างเทิงพุ่นครับพุ่น ก็จะมีอีกครับ ดอกเพิ่นกำลังน้อยๆครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับน่าจะเป็นเห็ดไข่คือ คือผมว่าแต่ขั้นแรกครับในครั้งแรกครับนี่ครับ นี่ครับดอกเพิ่นครับ หนึ่งดอก สองดอก นี่ครับดอกเพิ่นยังน้อยๆอยู่ครับ นี่ดอกที่สามครับ นี่ครับเป็นดอกที่สี่ นี่ครับเป็นดอกที่ห้านี่ครับ เป็นดอกที่ห้าครับ นี่ครับดอกหกครับนี่ครับดอกเจ็ดครับ นี่ครับแต่ผมเอาผมเอาครับ นี่ครับ นี่ครับดอกมันก็จะเป็นแนวนี้ครับดอกกำลังอันนี้น้อยครับ นี่ครับ พูนครับพูน นี่ก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับกลุ่มนี้ นี่ครับกลุ่มนี้ดอกยังนิดหน่อยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ได้เก้าดอกสิบดอกครับ เห็ดอะไร เห็ดดินครับพี่น้อง นี่ครับ เออนี่ดอกหนึ่งครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ด เออเห็ดขี้ดังงัวครับ เป็นเห็ดขี้ดังงัวอยู่ดอกเดียวโดโดครับ นี่ครับอีกพออีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มนี้ก็เป็นเห็ดขี้ดังงัวครับพี่น้อง เป็นเห็ดขี้ดังวัวนี่ครับดอกเพิ่นยังน้อยๆครับเป็นเป็นจีเพิ่นครับ นี่ครับบริเวณนี้ดอกเพิ่นก็จะบ่ใหญ่ครับ ก็เป็นบางพื้นที่ครับเป็นน้ำดินครับ เป็นน้ำดิน นี่ครับ นี่ครับ ครับได้สี่ดอกครับ ก็เป็นน้ำดินน้ำครับพี่น้องคันหาดินมองได้ดินงาม ดินงามดินดีเพิ่นก็ ดอกเพิ่นก็จะใหญ่ครับ นี่ครับดอกเพิ่นก็น้อยครับ ดอกเพิ่นน้อยครับ นี่ครับเลาะมาอวสันครับพี่น้อง เพิ่งจะมาเห็นเห็ดนางแหล่ครับเห็ดนางแหล่ดอกหนึ่งครับ เป็นดอกที่สองครับ แต่ดอกนี่ดอกน้อยครับ <laughs> นี่ครับ ดอกนี้น้อย โอ้ยจินหาหาอึดหาอยากหาลำบากอยู่ดีครับพี่น้อง กว่าจะได้เห็ดแต่ละดอก นี่ครับก็สำหรับบริเวณป่านี่ก็หกซะเหลือเกินครับพี่น้อง ป่าก็ออกจากหกแน่ครับไฟบ่ใหม่ครับ ก็หาเห็ดก็จะหา หาเห็ดยากครับ เราจะพามาเบิ่งโพนครับโพนพามาเบิ่งโพนมาหาเห็ดปวกครับ หาเห็ดปวกจะมีบ่ครับ มีจังไดครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ มีครับมีมี มีครับ นี่ครับ นี่เห็นครับนี่ นี่ครับเห็ดเห็ดปวกครับ นี่ครับ เป็นเห็ดปวกครับนี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับเพิ่งกำลังจูมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเป็นเห็ดปวก เห็นสองจีครับ สองจีสามจีครับจีหนึ่งทั้งในนี่ครับ นี่ครับก็อาจจะซ่อมโมเห็นนะครับเพราะว่าแสงแดดครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพายางเบิ้งครับโอ้นี่มีอยู่ครับนี่ ห้อยเพิ่นแตกอยู่กับมีครับ นี่ครับเพิ่นแตกอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับเห็นเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผมมาเห็นเห็ดปวกพอดีครับนี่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 พอเวียนมาฟังนี่มาเห็นครับ นี่ครับเป็นเห็ดปวก เห็ดปวกตาบนี่ครับ เพิ่นเกิดอยู่นี่ครับนี่โอ้ดอกหักซ้ำเลยครับพี่น้อง หักเลยดอกนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นดอกบานเพิ่นครับ นี่ดอกหนึ่งครับ พูนครับดอกหนึ่งพูนพูนครับ เห็ดปวกตาบ มีห้อยคนมาเคลียร์ครับพี่น้อง อู้นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกหนึ่งสองดอกสามดอกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ครับ สามดอกเลยนี่ครับ หนึ่งสองสามกำลังงามครับ ดอกกำลังสวยสวยนี่ครับ ดอกกำลังสวยสวยครับ หลังจากเดินวนเบิ่งครับแล้วก็เก็บครับประธานนี่ เป็นการเก็บเห็ดปวกนี่ครับ เห็ดปวกดอกเพิ่นก็จะบ่ใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งนี่ครับ นี่นี่นี่ นี่ครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับ เป็นครั้งแรกในปีนี้ครับพี่น้อง ครั้งแรกในปีนี้ เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกโพ่นแรกครับนี่โพ่นแรกครับ เดี๋ยวจะพาเก็บดอกบานครับพี่น้อง อันนี้ดอกบาน นี่ครับเดี๋ยวผมจังจังจะสรุปให้เบิ่งครับอันเดียวเดี๋ยวเก็บว่างวันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับดอกดอกตูมเพิ่นครับ นี่ครับเพิ่นก็จะอยู่ใต้นี่ครับนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นดอกบานครับดอกบานสองดอกครับ นี่ครับ ดอกสวยๆ นี่ครับจีหน่อยเพิ่นครับจีน้อยๆนี่ครับ ถือว่าเป็นโพ่นแรกครับเดี๋ยวจะสรุปให้เบิ่งครับเก็บไปเรื่อยๆว่าสิได้จักดอกครับพี่น้อง นี่ครับนี่ดอกหนึ่งครับนี่ นี่ครับ ดอกน้อยก็เอาครับพี่น้องเพราะว่าเอาไว้ เอาไว้กับคนอื่นมาเอาคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับโอ้ยดอกกำลังงามเลยครับ นี่ครับเพิ่นหลีอยู่นี่ครับ สวยสวยดอกกำลังสวยสวยนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับมืออื่นนี่บานพอดีครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ดอกกำลังสวยสวยเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเวียนมาฟังนี่ครับ นี่ครับมาเอาฟังนี่ครับ ฟังนี่ก็สามดอกสวยๆครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังเป็นตะหักครับพี่น้อง นี่ครับเป็นตะหักเลยโอ้ ดอกหักเลยครับ ดอกหักขั้นจ่องหักเลยครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับเป็นตะหักอีหลีครับเห็ดตุอุอยู่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ครับยังบ่เห็นเลยครับ เพิ่นลี่ดีขนาดครับพี่น้องต้องเปิดหาครับ นี่ครับ ครับหลังจากเก็บร่วมกันไปแล้วครับนี่ครับเก็บร่วมกันไปครับ นี่ครับได้ซ้ำนี่แหละครับ นี่ครับดอกกำลังงามๆเลยครับนี่ดอกดอกใหญ่เพิ่นดอกกำลังเป็นตาหักครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้าเลยครับ นี่ครับใส่ตะกร้าครับ นี่เป็นดอกน้อยเพิ่นครับ นี่ครับก็ได้หลายดอกครับ พ่อแกงครับพ่อแกงหน่อยครับนี่ครับแกงหน่อยๆก็แกงได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นเห็ดปวกตาบครับ เห็ดปวกปวกตาบนี่บ่จำเป็นต้องได้หลายครับพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้แกงครับพี่น้อง นี่ครับดอกบานเพิ่นครับ นี่ครับก็เพิ่งได้ซ้ำนี่ครับอยู่ในกระตานี่ครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีแล้วครับนี่เป็นดอกที่สามของเห็ดครับ เห็ดนาแหล่หรือว่าเห็ดคุณแหล่ครับ นี่ครับเห็ดนางแหล่ครับ ดอกที่สามนี่ดอกงามครับพี่น้องกำลังเป็นตะหักเลยครับ นี่ครับ มาหาเห็ดสมงสองสมงแล้วครับ เพิ่งจะได้เห็ดนาแหล่เป็นดอกที่สามครับ